เอ้ย ง่วงก็อ้วงทำไมกูต้องมาอัดคลิปตอนตีสองวะเนี่ย เอาละนะผมกาสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้กลับมาอยู่กับช่องเดิมกันอีกแล้วนะครับผมก็คือ SKTER TV นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับคอนเทนต์ที่เรียกได้ว่า เอ่อสำคัญแล้วกันนะ <laughs> ใช้คำว่าสำคัญได้เลยนั่นก็คือเกี่ยวกับการจัด stat นะครับผมการจัด stat นั้นคืออะไร โอเค การจัด stat นั้นก็คือการที่เราจะจัดแต่ละ stat ให้ลงไปเล่นในด่านหรือว่าลงบอสได้โอเคนะครับผม โอเค ซึ่งถ้ามีคนสงสัยว่าแต่ละ stat คืออะไร หรือว่า stat นั้นคืออะไรก็คือ ให้ไปดูคลิปเก่าผมนะครับผมทำไว้แล้วเนาะก็ไปย้อนดูได้นะจ๊ะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการจัด stat ล้วนๆนะครับผมก็จะไม่มีบอกนะว่าแต่ละ stat นั้นมันทำอะไรได้นะครับผมโอเค ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับผม stat นั้น เราดูยังไง เรากดที่กระเป๋าครับผม แล้วก็จะมี stat board ด้านใต้ character ของเราเนาะ ก็จะมี main นะครับผมเป็น Attack หลักกับเลือดนะครับผม แล้วที่เหลือก็จะเป็น sup ลงมาจะมีทั้ง Attack Assist Cooldown Boss Damage Cooldown ธรรมดา Critical Chance Critical Damage แล้วก็ Damage Target นะครับผม Dash แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี Go Heal Regen เอช พี แล้วก็ Heal หนึ่งเปอร์เซ็นต์ for damage boss แล้วก็ Heal หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอ้ยไม่ใช่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ for damage mob นะครับผม แต่ละ stat ผมจะไม่อธิบายนะครับว่าคืออะไร แต่เราจะมาเน้นกันที่ว่า stat นั้นควรมีอะไรใน หนึ่ง การ์ดหรือว่าหนึ่ง accessory หรือว่า หนึ่ง สัตว์เลี้ยงอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม โอเค stat นั้นนะครับผมเราจะเน้นไปที่การ์ดเป็นหลักเลยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็น่าจะเน้นที่การ์ดกัน ซึ่งการ์ดเทพเนี่ย หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเป็นยังไง การ์ดเทพอาจจะมีแบบเฮ้ยคนเล่นเก่งหลายๆคนแบบเฮ้ยการ์ดเทพการ์ดเทพหายังไง ซึ่งการ์ดเทพนะครับผมการ์ดเทพก็คือจะเป็นการ์ดนี้ที่ผมมีนะครับผมผมมีอยู่อันหนึ่งเลย มันจะมีค่า Attack นะครับผม Crit Damage Crit Chance แล้วก็ Cooldown แล้วก็ Assist Cooldown นะครับผม Assist Cooldown เนี่ยไม่ต้องมีก็ได้นะ เป็นอย่างอื่นก็ได้ แต่ว่าเป็น Assist Cooldown จะดีที่สุดแล้วนะครับผมนี่เขาเรียกว่าการ์ดเทพนะครับผมซึ่งเนี่ยแหละคือการ์ดที่แบบว่า อย่างน้อยนะครับผมผมจะบอกเลยว่าการจัดการ์ดนะ คืออย่างน้อยต้องมี Attack Crit Damage แล้วก็ Crit Chance อยู่ในนั้นนะครับผมจะเป็นการ์ดที่ว่าหยิบมาใช้ได้ในทุกโหมดเลย อีก สองการ์ดผมเนี่ยมันยังก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะเพราะว่าอันนี้ก็มี Attack กับ Crit Damage เนาะขาด Crit Chance นะครับผม อันนี้ก็จะมี Crit Damage นะครับแล้วก็ Attack เนาะขาด Crit Chance เหมือนกันมันก็ยังขาดอยู่นะครับ เนี่ยการจัด stat ก็จะมีแค่ประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรสำคัญมากนะครับผมการจัดการ์ดที่ดีคือพยายามเน้นให้การ์ด Attack นะครับผม Crit Chance แล้วก็ Crit Damage สาม Stat นี้ควรมีอยู่ในหนึ่งการ์ดนะครับผม แล้วก็มันจะมีเรื่องของ assist อย่างเงี้ย โอ้โห sup ทีเนี่ย โอ้โห มี ห้า อันมันก็ต้องไปลุ้นกันอีกเนาะว่ามันจะได้หรือเปล่าเนาะ อย่างผมเนี่ยก็จะมีอ่าต้นไม้อันเนี้ยเนี่ยก็จะมี Attack Crit Damage Crit Chance เป็น main หลักให้ ก็เป็นอันที่ใช้ได้เนาะ เพราะว่ามี Assist Cooldown แต่ว่าอันเนี้ยที่ผมใช้เพราะว่ามันมี Cooldown Crit Damage Crit Chance บวกไปถึง สิบหก เลยนะครับผมผมก็เลยเลือกใช้อันนี้เนาะ ถ้าเปลี่ยนโกเป็น Attack นี่มันจะเป็นอะไรที่แบบ ว้าว นะครับผมอ่าแล้วก็จะมีเรื่องสัตว์เลี้ยงอีกเนาะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะมีแบบ อ่ามันใส่เพิ่ม sup ได้นะครับผมก็เป็นการบวก stat เพิ่มเข้าไปนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรคลิปนี้อาจจะสักประมาณสามนาทีสี่นาทีได้นะครับผมก็จำไว้นะครับผม stat ที่ดีควรจะมี Attack Crit Chance แล้วก็ Crit Damage อย่างอื่นนะครับผมอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่า stat อย่างอื่นนั้นคืออะไรทำอะไรได้ ก็คือไปดูคลิปเก่านะครับผมผมจะขึ้นภาพให้อีกรอบแล้วกัน อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมโอเค คลิปนี้จัดการ์ดผมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็อาจจะมีคนดูไม่เยอะด้วยซ้ำนะ เพราะว่าหลายคนก็น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วนะครับผมโอเค คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าไม่มีอะไรเล่นให้ดูเลยแหละนะโอเค ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผม
も本気の乗り方も教えてくれなかった。飛び出していた君は帰ら。